ไปได้บ่น่ะอีหล่ะ
ตายแล้วกูมันสิว่า
อืม ติ้งติ้ง ติ้งติ้งเห็นบ่มันติ้งเห็นบ่ ติ้งติ้ง ติ้งติ้ง เต๊ะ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 เอาห้องมันมา เอาเอา เอา ท่านเห็นบ่อีหล่ะเอาเอาตก เอา เอา เออเบิ่งเบิ่งแม่จะเอาลงมา มาลิ้นอยู่พี่มาลิ้นอีหล่าพี่ เอานอนลงนอนลงอีหล่านอนลง
ช่างมันก็ไปอยู่
นอนลงเออเอออุ้มเอา อุ้มเอา อุ้มเอาแม่นพูดพูด เพิ่นนี่เอ็ดแห้งเฮ้ย ติ้ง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 โอ้ย นิ้วตีนเจ้านี่เนาะจะเป็นปูคักเนาะ พูดคือกัน เอาไปครับ
อย่ากินได้อย่ากินได้
นั่น จะอุ้มมันจะกัดมันเด้อบ่แม่นสิกินมันกัดมันคันแข้วอืม
อืม
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม เอ่ะจับจับหูมัน เออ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 อืม
อืม
เออ เออ อ่ะยิ้มยิ้ม ยิ้มสวยๆ เป็นเจ้าดื้อแม่เอ้ย อืมอืมอันนี้จักเว้านำฮอดแมว อืม
อืม อืมจะขวบเอง
อืมจักยังว่าอีอัน มันฉลาดแล้วมันดื้อหั่น ถ้ามันบ่ฉลาดมันบ่ดื้ออืมจบ เอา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 จับเอาจับเอาจับเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าไปดิอีลาสิตกหันคำ ตกลงของเก่าแล้วตายแล้วลูกกู อืม อืมอืมอุ้มเอา อืมอุ้มเอา อืมห่านห่าน ห่านเห็นบ่ เห็นบ่ เอากัด กัดกัดขันแข้วอืมอืมนั่นเห็นบ่มันยอมอีล่าเลย อ่านมันนอนนะเอาบอกว่ามันนอน อืมนอนนะเออนอนน้ำมันได้บัดนี้ โอ้ยลูกผีบ้า อ่านอ่าน ไปซ้ำ ไปใส่บัดนี้ นี่ล่ะ ติดตาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต้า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 หันไปไปซ้ำ หนีไปอีล่าซ้ำบัดนี้ เห็นบ่ หนีไปอีล่าบ่คำบ่ โอ้ยนี่ป้าคนดื้อแล้วป้าคนดื้อแล้วมันไปกินน้ำอยู่ เร็ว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 นี่มาเลย เร็ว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